สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่อง Winner on Tour นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ตลาดน้ำสามวังนะครับ วันนี้เราจะพาน้องวินเนอร์ครับ แม่วิมาเดินเที่ยวชม ตลาดบรรยากาศบ้านๆครับ ตลาดน้ำสามวังนะครับ ก็จะร่มรื่นเต็มไปด้วยไม้ไผ่นะครับ ตามริมคลอง ด้านซ้ายมือที่เราเห็นนะครับจะเป็นร้านปลาโป่งครับ มีหลากหลายนะครับ ทั้งพายเรือชมวิวทุ่งทานตะวันนะครับ
ยายไปไหนแล้วอ่ะ
กินอาหารตามริมคลอง มีที่ถ่ายรูปสวยงามมากมายนะครับ ให้เราเลือกชมนั่งเรือก็ราคาตั๋วอยู่ที่พันละยี่สิบบาทครับ ล่องเรือประมาณไปกลับก็ประมาณสามกิโลนะครับ ก็จะไปชมทุ่งทานตะวันนะครับ เห็นไหมครับด้านซ้ายมือที่เรามองเห็นอยู่ใต้ต้นไผ่นะครับ ก็จะเป็นแพสำหรับนั่งรับประทานอาหารนะครับ ก็จะมีร้านค้ามากมายนะครับ ด้านใน เดี๋ยวผมจะพาเดินชมครับไปเรื่อยๆครับ มีเพลงฟังบรรยากาศดีมากเลยครับ ร่มรื่น ก็ถือว่าไม่ไกลจากตัวเมืองชลบุรีนะครับ ถ้าหาที่เที่ยวไม่ได้ก็เชิญทางนี้เลยครับ ตลาดน้ำสามวังนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาโชว์ฝีมือการปาลูกโป่งขั้นเทพครับ สามดอกยี่สิบบาทครับ ปาโป่งต้องใช้ฝีมือครับ ถึงจะได้ตุ๊กตาครับ
แหน่ไม่แตกเลย จิ้มไปดีๆนะ อ๋อ ยายยายมีทักษะไว้ โอ้ย
แถมไม่ดอกนะครับ หลาย
อ่ะแถมอยู่นะ
หลายรอบแล้ว
โอ้ร้อยหนึ่งแล้ว เอาอะไรตามช่องเดิมมาแล้ว โอ้
แดดร่มลมตกแล้วนะคะนักท่องเที่ยวท่านใดนะคะ รับประทานอาหารอิ่มแล้วนะคะ ยังไม่ทราบว่าจะไปไหนนะคะ กิจกรรมของตลาดน้ำสามวังอีกหนึ่ง หนึ่งกิจกรรมนะคะ ร่องเรือเลยค่ะ ร่องเรือรอบชมธรรมชาตินะคะ วิวสวยๆนะคะ ท้องนานะคะ ทุ่งทานตะวัน ทุ่งทานตะวันนะคะ ร่มเงาของป่าไผ่นะคะ ระยะทางกิโลครึ่งนะคะ ที่เรือแล่นผ่านนะคะ ก็ขอเชิญนะคะในช่วงนี้นะคะ ซื้อบัตรซื้อตั๋วได้ในช่วงนี้นะคะ อากาศดีดีนะคะ วันนี้ฝนตกแล้วนะคะอากาศดีดี
อ่าขอบคุณครับผม ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือด้วยนะครับ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะครับ ที่มา
ตอนนี้เราจะหาที่นั่งรับประทานอาหารครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หนองคายครับ แม่เดี๋ยวนั่งรอกันตรงนี้ครับ เดี๋ยวให้ชม บรรยากาศรอบๆนะครับ มีเพลงฟังด้วยครับ ก็ถือได้ว่าเป็นบรรยากาศดีมากนะครับ ร่มรื่น ป่าไผ่ริมคลองนะครับ อาหารอร่อยครับ ชม บรรยากาศสวยๆครับ ระหว่างที่เรานั่งรออาหารนะครับ ชิลๆ แล้วก็ฟังเพลงเพราะๆไปครับ มาแล้วครับ ไก่ทอดครับ ปลาเผา อาหาร หลากหลายเมนูอร่อยครับช่วงนี้ กินไปด้วยฟังไปด้วยครับ บรรยากาศร่มรื่น แล้วก็เล่นไปด้วยครับกับ Winner on Tour
ได้แล้ว
แม่พูดผิดตรงที่กินข้าว
เออจะกินอันเนี้ยจะกินอันเนี้ย เลย อุ้ยไก่ก็ร้อนๆ
อันนี้มันก็ร้อนๆ
วันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศกินที่ริมแม่น้ำกัน
แม่อย่าเลาะ
บรรยากาศดีไหมลูก
แม่ดูเขาเอาขาลงไปด้วยเนี่ย
ปลาที่ส่วนอยู่กินอยู่กินแล้วบ่
หืม
แม่เขาเอาขาลงไปด้วย
มีบ้านหอย
เออ
ไม่เดี๋ยวมันจะตกน้ำเราลงไม่ได้
มันจะตกน้ำไงเราตัวเล็ก
เอาตัวเล็ก
พี่เขาตัวโตแล้วอ้าวทำไมมันเปรี้ยวอย่างเงี้ย
เฮ้ย
นี่ไงมันมีน้ำจิ้มหวานผสม
ขึ้นมาเร็ว เดินมาแล้ว ขึ้นมาเร็ว ปะ
เฮ้ยเรือมาแล้วเรือเรือเรือไปอยู่ตรงกลางดิเดี๋ยวขึ้นไปอยู่ตรงกลางไปนั่งอยู่ตรงนู้น เรือมาแล้วระวังระวัง
อ้าย
โอ้เรือมาแล้ว จับลูกไว้นี่
อายื่นสองเลย
แม่เรือ เหรอไม่ตกเหรอ แม่ปะเดี๋ยวเราต้อง
ไปไหนอีก เริ่มมานั่งกับยายมายังไม่ได้ถ่ายรูปเลย
ไปเดินไปเดิน
เริ่มมานั่งกับยายแล้ว แล้วคุณแม่ถ่ายรูปให้ก่อน อย่าไปจับ
ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ